ผมชื่อเอก ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัด โรงแรมนี้เก่าแล้ว แต่ก็ยังมีลูกค้าเข้าพักประปราย โดยเฉพาะพวกนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตลาดโบราณแถวนี้ คืนหนึ่ง เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน มีผู้ชายคนหนึ่ง แต่งตัวดี ขับรถมาจอดแล้วขอเข้าพัก ผมเช็คห้องให้ ปรากฏว่าเหลือห้องเดียวบนชั้น 4 ซึ่งเป็นชั้นที่ไม่เคยมีคนเลือก เพราะแสงไฟบนทางเดินมันสลัวสลัวๆและบรรยากาศเงียบกว่าชั้นอื่น ชายคนนั้นยิ้มแล้วบอกว่า เอาห้องนั้นก็ได้ครับ ขอแค่ได้นอนพัก ผมเลยหยิบกุญแจส่งให้พร้อมทั้งเผลอพูดออกไปว่า ถ้ามีอะไรผิดปกติ กดโทรศัพท์มาที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ ตอนนั้นผมยังไม่คิดอะไรหรอก แต่ประโยคที่พูดออกไปเหมือนเป็นการเตือนเขาโดยไม่รู้ตัว เกือบตี 2โทรศัพท์ที่เคาน์เตอร์ก็ดังขึ้น เสียงจากปลายสายคือแขกห้องนั้น พูดเสียงสั่นๆว่า ขอโทษครับ ในห้องผมมีคนยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปข้างนอกตลอดเวลา แต่ผมเรียกยังไงก็ไม่ตอบ ผมหยุดหายใจไปวินาทีหนึ่งก่อนจะตอบเขาว่า เดี๋ยวผมขึ้นไปดูให้นะครับ แล้วก็หยิบไฟฉายเดินขึ้นบันไดไปชั้น4พอเปิดประตูห้องเข้าไป ห้องมิดสนิท แขกคนนั้นนั่งกอดอกอยู่บนเตียงเหงื่อท่วมตา เขาชี้ไปที่หน้าต่างโดยไม่พูดอะไร ผมเดินไปส่องไฟฉาย แต่ไม่เห็นมีใคร มีเพียงผ้าม่านสีซีดที่ไหวเบาๆ เหมือนมีลมหลอดเข้ามา ผมเลยบอกแขกว่า คงตาฝาดนะครับ ล็อกประตูแล้วพักผ่อนเถอะ แล้วเดินออกมา แต่ก่อนที่ผมจะปิดประตู ผมได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนเสียงหายใจดังมาจากตรงหน้าต่าง ผมกลับลงมาเคาน์เตอร์ได้ไม่นาน แขกคนนั้นก็หอบข้าวของลงมาตรงล็อบบี้ บอกว่าจะขอย้ายโรงแรมทันที ผมถามว่าทำไม เขาส่ายหน้า ไม่พูดอะไร แล้วรีบขับรถออกไป วันรุ่งขึ้น ผมเล่าให้แม่บ้านฟัง แกหัวเราะ แล้วบอกว่า นี่เธอยังไม่รู้หรอ ห้องนั้นไม่มีใครอยู่ได้นานหรอก ตั้งแต่เมื่อ 3 ปีก่อน ผู้หญิงคนหนึ่งมากระโดดหน้าต่างฆ่าตัวตายตรงนั้น ทุกคนเลยเลี่ยงไม่พักห้องนี้ ผมใจหายวาบไป เพราะตรงหน้าต่างที่แขกบอกว่าเห็นคนนั้น มันคือที่เดียวกับที่ผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงไป ตั้งแต่วันนั้นมา เวลามีแขกขอพัก ผมจะไม่กล้าให้กุญแจห้องนั้นเลย ถึงโรงแรมจะมีป้ายติดว่า ห้องว่าง แต่สำหรับผม ห้องนั้นไม่เคยว่างจริงๆ